สรุปผลการปฏิบัติงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มีนาคม 2565
สสค.ลำพูนมีแอปไลน์ใหม่แล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้าง ลูกจ้าง รวม 20 ราย มาพบด้วยตนเอง จำนวน 12 ราย ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์ จำนวน 8 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูนคอนเน็ก จำนวน 2 ราย
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน